อ่ะนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ต่อจากคลิปเมื่อกี้เนาะ <coughs> ที่ว่าผมลองไปก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ บาทได้มา สี่พัน กับ เจ็ดร้อย เพชร เนาะ ทีนี้มีเพื่อนในกิลด์เขา request มาบอกว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าลองเอาเพชรเนี่ย ไอหนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก ไอหนึ่งพันเจ็ด เอ่อ สี่พัน สี่พันเจ็ดร้อยสิบเก้า เนี่ย ที่ว่าได้จากการสุ่มรอบแรกเนี่ย มากดต่อ มันจะเป็นยังไง จะคุ้มไม่คุ้ม โอเค วันแรกเราลอง เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เรามาลองของกันเลยดีกว่า อ๋อ เพราะ อีกอย่างใจผมใน อยากได้ป้ายเนี่ยมา เพชรคือไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ใจอยากได้ป้ายนี่มาเพื่อที่จะมาซื้อ ซื้อของพวกอัพเนี่ย เนี่ย ไอเนี่ยที่ผมเล็งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ด้วย อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ผมว่าโอเค ที่ผมจะเอาก่อนเลย สามสิบ อัน เอาไว้สุ่มออฟเหลือง เนาะ แล้วก็ ดอกไม้พวกนี้เอาไว้อัพ อัพของเทพ นะซึ่งผม ผมมีแล้ว โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา คือเพชรเราเอามาทำอย่างอื่นได้ เอามา แต่ว่า ไม่เอา เรา ไปต่อให้สุด ตอนนี้มีอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย อันละแปดสิบ เท่าไหร่วะ แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด ไม่ถึงหก ไม่ถึงหกแพ็ค ก็ได้ห้าแพ็ค โอเค ก็จะได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบอัน เฮียเลย ห้าสิบ ห้าสิบแปด ไม่เอา ผมเอาแค่ห้าสิบ เจ็ดร้อยเพชรนี่เผื่อแบบ เอาแค่ห้าสิบ ที่ผมเงียบนี่คือคนในกิลด์ครับสั่งสั่งเขาลองดู โอเค ก็รวมเหมือนกันนั่นแหละ โอเค เรา เราไปตบหน้าเขาดีกว่า เรากดให้เขาดูว่าเราได้เท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดร้อยสิบเก้านะ ดูจะได้เพิ่มไหม ผมว่าได้เพิ่มหมดแล้วแหละ มัน มันกดต่อได้เรื่อยๆอ่ะ เนี่ยรางวัลที่สาม เหี้ย ชื่อไม่ขึ้นเลยวะ ชื่อขึ้นหน่อยดิวะ ประกาศ ฮัลโหล ประกาศ ประกาศไม่มานี่จบละ ครั้งสุดท้าย กดทีละหนึ่งแล้วกัน นี่ไง พอกดทีละหนึ่งประกาศมา แล้วแต่สูตรนะ เสียเวลาที่หมายแล้วมากด โอเค ครบแล้ว มาดูกัน อันนี้ไม่ได้เพชร อันนี้ได้เพชรมา ก็ยัง สองพัน กว่า มายังกดต่อได้เรื่อยๆครับท่านผู้ชม เอาไงดี ต่อดิ อย่าสุด อย่าหยุด เราต้องไปให้สุด อันนี้ได้ประมาณสอง อีกยี่สิบป้ายมั้งประมาณ ไอ้ยี่สิบตา ก็ยี่สิบ พันหก ยี่สิบไปไหน แค่ยี่สิบพอเศษเผื่อเหลือไว้ผมไว้ ทำคงทำเควสหรือว่าซื้อของ โอเค เราจะร้อยเพชร อ่ะ ก็ต่อเลย ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะ มันก็มาอีกอ่ะ ชื่อ อืม มันกดต่อเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ผมมองว่า เนี่ย ก็มาอีกเท่าไหร่ ถ้าดวงดีอ่ะ คือจะเราจะไม่มีวันเจ๊งครับ ก็คือกดแล้วได้อยู่นั่นนะครับ แต่ก็เริ่มน้อยลงน้อยลงทุกทีแล้วครับ โอเค นี่ได้อีกประมาณสิบรอบ เอ้ย สิบครั้ง อ้าว มีประกาศขึ้นแต่ไม่ประกาศกู ไอ้สัตว์ โอเค ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่า เก็บคริสตัลไว้เผื่อไว้ทำอย่างอื่นเลยพัน จริงมันกดได้อีกประมาณสิบครั้ง แต่ว่าผม พอก่อนดีกว่า เพราะว่าผมเริ่มโอเคแล้วกับจุดจุดนี้ กับ ของที่ได้มา เอา ก็สำหรับสำหรับวันแรกได้ประมาณ เนี่ย ตั๋วนี้มาได้มาสี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบกว่าใบ สี่ร้อยหกสิบสี่ใบ ที่ผมเล็งไว้ก็คือไอ้พวกนี้ แต่นี่ดีมากเลย ทุกวัน ทุกวันวันละสามสิบ อืม ถือว่าดูดี นะ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้ก็โอเค หกสิบ ได้เงินเอาไว้ดึงของ ไว้ประมูลของ ที่เหลือก็หมดเลย โอ้ อันนี้ก็โอเคนะ อันนี้ไว้ขุดของ ไว้ ต่อวันด้วย โอเค ผมมีที่นั่นนะ ส่วนปีกขาวก็ ก็สามพันอันเหรอ สามพันอัน วันนี้ถ้าเกิดดวงผมเสมอกันนะ ทุกวันนะ หมายถึงว่าดวงผมเป็นอย่างนี้ทุกวันอะ วันนี้ผมได้สี่ร้อยหกสิบอัน ก็ต้องใช้เวลาประมาณห้า สี่วัน สี่วัน ห้าวัน ห้าวันก็ยังไม่ถึง ห้าสี่ยี่สิบก็สองพัน หกวันเจ็ดวันประมาณแปดวันอะถึงจะได้สามพัน สามพัน สามพันเพื่อจะมาซื้อปีกปีกนี้ เนี่ย ซึ่งผมมีแล้ว ผมมี แล้วยังวะ มีแล้วนี่ไง ใส่อยู่ อ๋อ รู้สึกว่าผมจะมีสองปีก ไหมวะ อ๋อ เออ เออ ใช่ ผมมีสองปีก มี มีทั้งสองปีกแล้วคือปีกผมไม่สนใจอะ เอาไปกดพวกของรางวัลขยะดีกว่า ที่ว่านิดๆหน่อยๆผมว่ามันก็โอเคไว้อัพตัว เนี่ยทุกอย่างต้องใช้หมดเลย ไอ้ขนนก ดาวนี้ นี้ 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 ทุกอย่างผมใช้หมดเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ สวัสดีครับ